Work from home นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนะครับ เรียกว่าเวลาแห่งการปราบเซียนใช่ไหม ปราบเซียนเนาะ ทำง่วงๆอะไรอย่างนี้ต่างๆใช่ไหม มีความง่วงมีความง่วงใช่ไหม เรามากำจัดความง่วงนะครับ กำจัดยังไงดีวะ สิ่งนี้เลย สิ่งนี้เลยที่จะทำให้เราหายง่วงได้ เออ ยังมีหลงเหลือนะครับ มิกกี้เมาส์ ยังมีหลงเหลืออยู่เนาะ หลงเหลือตั้งหนึ่งดอก มิกกี้เมาส์ แตกยอดสวยงามแล้วนะครับ มาดูหน้าบ้านนะครับ จะพามาดูอะไร ดูอะไร ดูอะไร ได้ยินเสียงนก ได้ยินเสียงนก หน้าบ้านมีอะไรให้ชม มาเลย มาเลย แทนแทนแทน เอาลืมเอากุญแจบ้านมา นั่นก็คือ star gooseberry นะครับ มันก็คือมะยมนั่นเองนะครับ มะยมนั่นเองนะครับ มะยม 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 มะยมดกมากครับ มะยมดกมาก อยากตำ น้ำยาใหญ่ น้ำยาใหญ่นะครับ ต้นนี้ปลูกมาน่าจะประมาณสักบ้านเสร็จสี่ปีได้ละ สามสี่ปีได้แล้วนะครับ เราตัดไม่ให้เขาสูงมาก หนึ่ง สอง สาม ประมาณห้าเมตร ไม่เกินห้าเมตร สี่หรือห้าเมตร แค่นั้นเองเนาะ ไม่ น้ำยาใหญ่เลย น้ำยาใหญ่เลยนะครับ เนาะ ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ เขาบอกว่าปลูกมะยมไว้หน้าบ้าน ให้คนนิยมชมชอบ ว่าซาน ภาษาโบราณ มีขนุนคูนยอใช่ไหมครับ ต้นไม้ที่เป็นมงคลเนาะ ขนุนคูนยอ แต่ที่หน้าบ้านเราไม่เยอะเนาะ ก็จะปลูกไม้ที่แบบออกลูกทั้งปีเลยนะครับ มะยมนี่ เก็บเสร็จแล้วนะครับ ก็จะแต่งกิ่งนะครับ เวลาเก็บเสร็จแล้วเราก็จะแต่งกิ่ง แต่งกิ่งให้เขารู้สึกโปร่งๆนะครับ แล้วเขาก็จะงอกออกมาใหม่ ก็จะได้มะยมให้เราได้ชิมประมาณนี้แหละครับ ดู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  ถึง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 นะครับ พามาชมมะยมเนาะ โอเค คลิปสั้นๆเท่านี้แหละครับ ออกนอกบ้านไม่ค่อยได้นะครับ Work from home นะครับ Social distancing. Thank you for watching ทิดแดนบ้านทุ่ง I hope to see you next clip. Please subscribe. ชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมทิดแดนบ้านทุ่งนะครับ เพื่อนคนไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ จะกลับไปเป็นเพื่อนกันในระยะเร็ววันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม See you again. Bye bye. แทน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 เขาบอกว่าดูคลิปนี้แล้วก็จะรวยนะครับ ดูคลิปนี้แล้วโชคลาภก็จะมีเนาะโอเค three forty eight forty five nine fifty fifty five.